เมืองแห่งดิสนีย์นะครับ สวยงามมาก หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ กลายเป็นดิสนีย์แลนด์นะครับ วูดดี้นะครับจาก Toy Story
FirstVlog. Oh yeah.
FirstVlog วันนี้ผมพาทุกคนนะครับมาใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ ที่นี่เซ็นทรัลเวิลด์พาทุกคนมาชมงาน The Magical Star 2026 งานนี้นะครับจัดขึ้นที่ลานกิจกรรมหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้วันแรกเลยนะครับ จนถึง 6 มกราคม 2569 นะครับ โดยงานนี้เนี่ย จะมีความร่วมมือระหว่างเซ็นทรัลนะครับกับดิสนีย์แลนด์ฮ่องกง จัดลานดิสนีย์แลนด์หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะครับ ด้านหลังผมต้นคริสต์มาสยักษ์นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเข้าไปชมว่าดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เป็นยังไง เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าทางเข้านะครับ ซุ้มประตูดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงหน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ทางเข้าก็ต้อนรับด้วยต้นคริสต์มาสยักษ์เลยนะครับ ตั้งตระหง่านสวยงามสูงอยู่หน้าลานกิจกรรมเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะครับ ด้านหน้าต้นคริสต์มาสใหญ่นะครับ ก็จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปนะครับ มีคนมาเช็คอินถ่ายรูปมากมายนะครับ เนี่ยครับต้นคริสต์มาสใหญ่ตั้งอยู่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะครับ และด้านขวาเนี่ยครับก็จะมีเป็น มิกกี้เมาส์นะครับ ตัวใหญ่พร้อมโลโก้ 20 ปีดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงนะครับ คนเช็คอินถ่ายรูปเยอะแยะเลยครับ นี่แค่เพียงด้านหน้างานนะครับ เป็นจุดต้อนรับเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ คนเยอะมากวันนี้ ตรงนี้ก็ นี่ครับเป็น prop ธีมคริสต์มาสนะครับ ไว้ให้มาถ่ายรูปกันตรงนี้ วีลแชร์อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับสำหรับการมางานนี้เพราะว่าทางลาดหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์มันจะมีอยู่แค่ซ้ายขวาสองด้านนะครับ นอกนั้นเป็นบันไดลงสองขั้นผมก็พยายามจะหาช่องทางเข้าไปตรงลานด้านหน้าที่เป็นทางลาดอยู่เดี๋ยวขอเวลาไปหาทางก่อนนะครับ นี่ถ่ายดูบรรยากาศก่อนละกันเนี่ย มันเป็นเมืองเลยนะเป็นบ้านเป็นหลังๆเป็นเมืองดิสนีย์แลนด์เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมหาทางลาดยังไม่เจอ เหมือนทางด้านนู้นจะมีเป็นเวทีคอนเสิร์ตด้วยนะครับ หรืออะไรสักอย่างมีเสียงดนตรีเนี่ยอันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังของบ้านต่างๆเนี่ยครับ ถูกสร้างเป็นเมืองสไตล์ดิสนีย์หมดเลยนะครับ มีทั้ง Frozen Lilo and Stitch Mickey Mouse Toy Story Zootopia เนี่ยครับ ผมยังลงไปไม่ได้อันนี้อยู่ตรง น่าจะเป็นซูโทเปียมั้งครับ เดี๋ยวหาทางลงกันก่อนมาถึงด้านนี้ ก็มีเหมือนเวที เนี่ยครับเป็นเวทีการแสดงคอนเสิร์ตแล้วก็มีออกร้านด้วยนะครับ คนเยอะมากนอกจากงานดิสนีย์แลนด์ แล้วยังมีเนี่ยครับ Bangkok Street Food นะครับ นี่ผมมาอีกด้านหนึ่งของลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับเพื่อมาหาทางลาด เนี่ยครับก็มี Bangkok Street Food ด้วยนะครับออกร้าน ออกร้าน งานออกร้าน ร้านอาหารเพียบเลย ฝั่งนี้นะครับ Bangkok Street Food เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปหาทางลาดก่อนในที่สุดก็เจอทางลาดแล้วนะครับ อยู่ตรง หน้าศาลตรงฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทาง คลองแสนแสบเลยนะครับตรงข้ามบิ๊กซี นี่เจอทางลาดลงแล้ว แล้วก็มาเข้าทางด้านนี้นะครับโอ้ไกลเลยมาเข้าฝั่งงาน Bangkok Street Food นะครับ เดี๋ยวต้องทะลุ ร้านค้าใน Bangkok Street Food ไปนะครับถึงจะไปถึงด้านฝั่งดิสนีย์นะครับ โอ้กลางคืนไฟสวยเนาะ บิ๊กซี แวะน้ำลำไยก่อนเข้างานเสียบไม่ถูกเลยตรงไหนเนี่ย เนื้อลำไยเพียบเลย สดชื่น ไปเดี๋ยวไปเข้างานดิสนีย์ ไปกัน คนก็เยอะนะครับเนี่ย Bangkok Street Food ออกร้านขายอาหาร แต่คงเข้าไปไม่สะดวกเดี๋ยวจะล้อด้านข้างนี้ไปนะครับ ด้านหน้าริมถนน เพื่อที่จะมุ่งไปทางลานดิสนีย์นะครับ นี่เราจะล้อไปทางนี้คาดว่านะน่าจะไปได้ นั่นไง อุปสรรคมาแล้ว มีแลม น่าจะไปได้อยู่เป็นคลิปแรกที่ เปิดคลิปแล้ว ทุลักทุเลในการเข้างานมาก ฝากถึงเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะครับ ฝากทางสำหรับ ผู้พิการด้วยนะครับทางลาดสำหรับผู้พิการ ผู้พิการก็อยากจะมาเที่ยวงานนะครับ นั่นไงอุปสรรคที่สอง ตรงเนี้ยงานยากแล้ว เป็นแรมป์แบบนี้ ไปยังไงล่ะเนี่ย ขอโทษครับ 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 รบกวนครับ ขอบคุณมากครับ แหวกตลาดมาเลยนะเนี่ย ทางด้านซ้ายเจอแรมป์ ต้องทะลุตลาดมาเลย คนเยอะมาก วีลแชร์ก็อยากเที่ยวกับเขานะครับ ทะลุมาจนได้ มา ตรงเวที อีกฝั่งแล้วนะครับ เวที นี่ The Magical Star นี่เวทีด้านนี้ คนเพียบเลย มีบรรยากาศมี คอนเสิร์ตจากน้องๆนะครับ มาเล่นให้ชมกัน นะครับบนเวที ด้านหน้าห้างนะครับ แล้วก็มีร้าน เป็นบูธโกแก่ด้วยนะครับ ตอนนี้คนเยอะมากเลยผม ยังไม่รู้ว่า จะหาทางเข้ายังไงนะครับ เนี่ยคนเยอะมากจริง
สุดยอดเลยนะคะฝีมือน้องๆที่เรียกว่าเฉียบขาดมากเลยเอาล่ะขออนุญาตถ่ายภาพกันสักนิดนึงนะคะ
ด้านซ้ายผมเป็น บูธบ้านโกแก่นะครับ
วันนี้ให้เกียรติมามอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับงานกิจกรรมพิเศษที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ของเรากับ Disney The Magical Star 2026 ค่ะ ท่านไหนอยากจะเก็บภาพน้องๆนะคะเชิญได้เลยนะคะ ฝากสนับสนุนด้วยนะคะบอกเลยว่าน่ารักแล้วก็ความสามารถเยอะแยะมากมายเลยจริงๆค่ะ
อันนี้ The Rolling Pin นะครับ เป็นบ้านที่สองเป็นร้านขาย
และนี่คือหนึ่งความสุขนะคะที่เกิดขึ้น
เค้กนะครับ The Rolling Pin
สุขไปด้วยกันค่ะ
เนี่ยครับ นี่ประตูทางเข้า The Magical Star 2026 นะครับ
สวยงามมากเลยเก็บภาพกันต่อนะคะ
คนเยอะมากเลย
เอาล่ะทุกท่านคะวันนี้ก็สามารถไปท่องอาณาจักรเทพนิยายธีมดิสนีย์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียของเราได้นะคะ
ทะลุมา ด้วยความมุมานะ
เอาละค่ะเรียบร้อยนะคะ
แล้วเราก็มาถึง
เดี๋ยวขออนุญาตเซลฟี่ใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวให้น้องๆถ่ายภาพกับแฟนๆนิดนึงนะคะ
เมืองแห่งดิสนีย์นะครับ สวยงามมาก โอ้โห
อันไหนอยากจะเก็
ดู เมืองแฟนตาซีแห่งดิสนีย์แลนด์นะครับ สวยงามมากเลย Wish and Go Hot Toy นะครับ เป็นร้าน ขายสินค้าเลยนะครับ ภายในเมืองดิสนีย์แห่งนี้นะครับ Baby Love นี่ โหสวยมาก เดี๋ยวพาชมนะครับ ตามไปชมกันเลย เนี่ย เดี๋ยวไปทางด้านขวาดีกว่า เนี่ยครับ โอ้สวยงาม ไม่มาแล้วจะเสียดาย นี่ครับ โอ้ โน สวยมาก นี่เลี้ยวมาทางด้านนี้นะ เป็นมุมถ่ายรูปของ Frozen นะครับ เดี๋ยวหลบมาทางด้านนี้ก่อนคนเยอะ นี่ เนี่ยดูสิ โอ้โห หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ กลายเป็นดิสนีย์แลนด์นะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ แต่ละบ้านแต่ละบ้านนี่ก็จะเป็น shop นะครับ อย่างด้านนี้ก็เป็น บูธของ SF นะครับ สินค้าของ SF Cinema นะครับ คนเยอะมากเลย นี่อันนี้เป็น บ้าน Beverly Hills Polo Club นะครับ เนี่ยครับ โหคน เพียบเลย นี่ บ้านสติทนะครับ นี่บ้านสติท เหมือนจะมีคนสำคัญมานะครับ อาจจะเป็นดาราหรือเซเลบนะครับ มีการ์ดแล้วก็กั้นทางเดินไปนะครับ ตอนนี้ก็เลยถูกบีบเข้ามานะไปต่อไม่ได้นะครับ ตรงหน้า บ้านของเบเวอรี่โปโลคลับนะครับ คงจะเป็นดาราหรือเซเลบท่านใดมานะครับ กำลังผ่าน หน้าร้านเบเวอรี่ฮิลโปโลคลับนะครับ ภายในร้านก็คนเยอะแยะมาก ด้านซ้ายก็เป็น บ้านสติทนะครับโอ้แต่ตอนนี้มองไม่เห็นเลยคนเยอะแยะไปหมด นะครับด้านซ้ายเป็นบ้านสติทนะครับ ดอดก็ทะลุ ฝ่าอุปสรรคออกมาได้นะครับตอนนี้ก็มาอยู่ตรงหน้า นี่ครับตรงร้านสติท เนี่ยครับ อันนี้เป็นบ้านสติทนะครับ เนี่ยหลังใหญ่เลยนะ และด้านขวามือ เป็นบ้านมิกกี้นะครับ ยังมีอีกโซนหนึ่งเนี่ยผมฝ่าเข้ามาเนี่ยโอ้เหนื่อย คนเยอะมาก แล้ววีลแชร์ก็เลยทำให้ค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่ว่าเพื่อ FC นะครับวันนี้ เลยพามาชมกัน นี่นะครับด้านข้างบ้านสติท Home to My Heart The Story นะครับ สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูความอลังการภายในบ้านแต่หลังกันผมอาจจะเข้าไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูผ่านกระจก นี่ภายในบ้านนะครับ มีเป็นจอ LED ด้วยนะครับ เรียกว่าตกแต่งกันสวยงามเลยครับแต่ละบ้านภายใน ด้านนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับ ของบ้านมิกกี้เมาส์นะครับด้านในก็คนเยอะมากมายมีจำหน่ายพวงกุญแจกับสินค้าลิขสิทธิ์ดิสนีย์อยู่ด้านในนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็น บ้าน Toy Story นะครับ นี่ครับ อาคารนี้นะครับ Toy Story ของ Toy Story ก็จะเป็น สินค้านิยมยีนนะครับ เนี่ยครับภายใน ร้านบ้าน Toy Story จะเป็นนิยมยีนนะครับ นี่หน้าบ้านก็จะมีเป็น ตัวรูปปั้นของ character ใน Toy Story เลยนะครับ ก็เป็นวูดดี้กับเพื่อนสาวของเขานะครับ นี่ภายในร้านนะครับ Toy Story นี่ครับคนเพียบเลย นิยมยีนนะครับมีขายสินค้า นี่วูดดี้นะครับจาก Toy Story หน้าบ้าน Toy Story นะครับ บ้าน Amazing Thailand หลังสีชมพู เนี่ยครับให้ดูรอบๆบรรยากาศนะครับ สวยงาม และคนก็เยอะมากด้วย Mickey and Friends Tech Toy นะครับ บ้าน Mickey and Friends ชมบรรยากาศ งานนะครับ ด้านขวานี่ก็เป็น บ้านมิกกี้เหมือน หลังเมื่อสักครู่ เป็น Once by Markel เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ Once by Make It Loud นะครับ คนเยอะทุกหลังเลยนะครับ ให้ดูบรรยากาศงานกันนะครับ The Magical Star 2026 นะครับ อาจจะถ่ายไม่ได้ละเอียดมาก เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะ ก็เป็นชมบรรยากาศงานกันไปแล้วกันนะครับ นี่ครับ บ้าน Amazing Thailand นะครับ แล้วก็มาสุดนะครับ ที่ต้นคริสต์มาส ยักษ์นะครับ ด้านนี้ เนี่ยครับก็สุดงานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปสุดท้ายนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับของต้นคริสต์มาสยักษ์นะครับ ของงาน The Magical Star 2026 นะครับ ที่ Central World สวยงามมากเลยครับนี่ตรงนี้ อีกด้านหนึ่งของทางต้นคริสต์มาสยักษ์นะครับ ผมก็ฝ่ามาจนสุดงาน พาทุกคนชมงาน The Magical Star ที่ Central World 2026 จนเรียบร้อยได้ในที่สุดนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ First Walk First Studio ด้วยนะครับ มีอะไรอยากให้ผมไปที่ไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ วันนี้ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
First Vlog. Oh yeah.